แอร์ดรอปลง B0 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
มีแต่มองแผนที่
ชิบหายแล้ว ให้รอดให้รอด ทำไงดีวะเนี่ย
คุณน้อยลองลงดิ
เอาแล้ว เดี๋ยวผมลงก่อน เหี้ยไม่ได้เอาที่ยกรถมาด้วยสิ
เออว่ะ ในตัวรถผมเนี่ยในตัวผมมีวะ โอ้โหกดแผนที่แป๊บเดียวเอง ขย่มได้ไหม
กระทืบกระทืบ ออกใช่ไหมนะ
อ่ะลองกระโดดดูดิเออกระโดดดู โอ้โหอดเลยว่าจะไปเอา airdrop ความได้ไง
airdrop สองลูกด้วย
คุณน้อยลองวิ่งชนนี่
เฮ้ย เฮ้ยดัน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 
ต้องกลับไปเอารถเลยแหละผมว่า
เฮ้ยผมดันหัวได้ เฮ้
เฮ้ยได้
ย ล้อไปทางขวาดิล้อไปทางขวา ล้อเอออย่างนั้นแหละ
เออลอง
เดี๋ยววิ่งดัน
ต้องดันใต้ท้องข้างหน้าผมว่า
จะหงายท้องอะดิ กลัวเดียวกูหงายท้อง
โอ้ยนิดเดียว เฮ้ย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 ได้นะ เริ่มโยกแล้วเริ่มโยกแล้ว
เออ เอาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อย
มันโยกอยู่นะเดี๋ยว <laughs> โยกสิโยกสิ คุณน้อยต้องถ่วงฝั่งโน้นไหมเออ ไม่โยกเลยทีนี้
ย้ายไป F2 F4
ปิดประตูบ่อยๆพี่เก่งบอกว่าปิดประตูบ่อยๆคือยังไง คุณน้อยลองปิดประตูบ่อยๆดิ ลองเปิดทั้งสองบานนี่ ปิดเปิดประตูบ่อยๆ เอ้ยคุณน้อยหลบหลบหลบ ชนกะว่าถ้ามันโยกแรงๆก็หลบ เฮ้ยอย่างหงายท้องด้วย
เอ้ยต้องรอดสิวะ ต้องรอดสิวะ
มันจะโยกแต่มันก็ไม่ไอ้นี่นะ เอาไหมไม่ขึ้นว่ะ
ปิดประตู
วิ่งไปเอารถมามั้งเนี่ย
ปิดปิดเปิดปิดเปิดอ่ะ
ปิดเปิดประตูเหรอ
เออให้คุณน้อย
พี่เก่งมาบ้านเร็วมาเอารถที่บ้านเร็ว
<laughs> ปิดเปิดปิดเปิดประตูก่อน ข้างบนอ่ะ
เปิดปิดอยู่พี่
ปิดปิดปิดดิ เออปิดประตูแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดอ่ะ
มันไม่ได้แบบเปิดง่ายพี่มันไม่ค่อยถึงหรอก รถมันสั่น
เปิด
อ๋อมันไม่โดน
ปิด
มันไม่โดน <laughs> กดแล้วมันไม่ไป
<laughs>
เปิดปิดไม่ได้
คือมันไม่ได้ไอ้นี่ไงมันเอียงอ่ะมันเลยปุ่มกดยาก
พื้นมันเอียงอ่ะมันเอียงลงข้างหลังเยอะกว่า
ลมขยมขยม ลมขยมขยมขยม
<laughs> เจออะไรก็ไม่รู้วันนี้โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดัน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 เข้าหากองฟางเอ้ยเอ้ย
โอ้ยนิดเดียวอ่ะ เมื่อกี้จะไปแล้วมันติด ติดแล้วก็เด้งกลับมา
เออ
คุณน้อยวิ่งชนแล้วก็ถอยหลังออกไปดิให้กะว่าให้มันโยกอ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วหมุนไปหมุนหงายท้อง
ชนเออต้องชนแล้วก็ถอยหลังออกไป
ต้องชน
โอเค
เอ้ ยมันชนกองฟางพอดีเลยเว้ย
เฮ้ย เออมันชนกองฟางพอดี โอ้นึกว่าจะไม่รอดจะแล้ว
เฮ้ยรอดรอด
<laughs>
เด้งไปตีกองฟางพอดี
เออรอดครับรอด
แล้ว เฮ้ยเราเหนื่อย
โอ้โหปั๊มอยู่ตั้งนาน
ครับเราได้คิดวิธีเอาตัวรอดจากรถตะแคง
<laughs> โอ้ถ้ามาคนเดียวก็คือจบอ่ะ